ครสวรรค์นครปฐม2จังหวัดนี้กำลังจะมีห้างเซ็นทรัลแล้วนะคะ หลังจากที่เซ็นทรัลเองเนี่ยเขาก็ลุยเปิดศูนย์การค้าอย่างต่อเนื่องในหลายจังหวัดด้วยกันค่ะ และล่าสุดเขาก็ไปปักหมุด 2 จังหวัดนี้นะคะ ลุยเปิดโครงการ Mixed Use ค่ะ ทุ่มเงินลงทุนกว่า 14,000 ล้านบาทเลย น่าสนใจแค่ไหนและจะเปิดให้บริการเมื่อไหร่พัทเดวิสวิวจะสรุปให้ฟังค่ะ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนหรือว่า CPN ประกาศสร้างโครงการ Mixed Use แห่งใหม่เซ็นทรัลนครสวรรค์และเซ็นทรัลนครปฐมสร้างเมืองใหม่เจาะกลุ่มรายได้สูงมีไลฟ์สไตล์แบบคนเมืองขยายโอกาสธุรกิจเพื่อคู่ค้า มาดูที่แรกกันก่อนเลยค่ะ ที่เซ็นทรัลนครสวรรค์เขาจะสร้างบนที่ดินกว่า 42 ไร่ มูลค่าโครงการ 5,800 ล้านบาท และจะมีพื้นที่ศูนย์การค้ากว่า 76,000 ตารางเมตร เปิดให้บริการในช่วงไตรมาสแรกของปี 2567 นอกจากนี้จะมีโรงแรมอีก 200 ห้อง คอนโดมิเนียม และก็สวนเออร์เบิร์นพาร์คขนาดใหญ่อีก 2 ไร่เลยทีเดียว ส่วนเซ็นทรัลนครปฐมก่อนหน้านี้เขามีเซ็นทรัลศาลายาไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเซ็นทรัลนครปฐมใหม่นี้เขาจะขยับไปที่อำเภอเมืองค่ะ วางเป้าหมายเป็น Sustainability Mixed Use Development สร้างความยั่งยืนแล้วก็สร้างพื้นที่ Co-creation มูลค่าโครงการ 8,200 ล้านบาทบนที่ดินเกือบ 100 ไร่เลยทีเดียว ประกอบด้วยพื้นที่ศูนย์การค้า 69,000 ตารางเมตร เปิดให้บริการช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2567 เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโรงแรมอีก 200 ห้องคอนโด และหมู่บ้านจัดสรรด้วยค่ะ มาพร้อมกับสวนขนาดใหญ่อีก 4 ไร่ ซึ่งทั้ง 2 โครงการนี้นะคะ ก็จะทยอยเปิดให้บริการไปทีละส่วนค่ะ โดยเน้นไปที่โซนศูนย์การค้าก่อนช่วงไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 ของปี 2567 นี้ ชาวนครสวรรค์และชาวนครปฐมได้ใช้บริการกันแน่นอน เหตุผลที่เซ็นทรัลนะคะ เลือก 2 จังหวัดนี้ในการเปิดเป็นโครงการ Mixed Use เนี่ยก็มองว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพนั่นเองค่ะ ก็น่าจะตามรอยรุ่นพี่นะคะ อย่างที่เซ็นทรัลได้เปิดไปแล้วก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลศรีราชา เซ็นทรัลอยุธยา แล้วก็เซ็นทรัลจันทบุรีค่ะ